Back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.
สวัสดีครับ Welcome to พี่เพชรไงจะไคล่า กลับมาแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาทำ reaction นะครับ ก็คือ BLACKPINK The Album นะครับ ของแต่ละคนเป็น teaser นะครับ Concept Teaser Video ของทุกๆคนทุกคนวันนี้คือปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยออกมาทั้งหมด สี่ คนแล้วนะทุกคนเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกับของ Jennie ก่อนก็คือ งงมากแม่เอ่อ วาย จี ตั้งชื่อว่า The Album อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นชื่อเพลงหรือว่าชื่ออะไร งงกับการตั้งชื่อของ วาย จี มาก The Album นะทุกคน โอเค เราจะมาดูของ Jennie กันก่อนนะครับ Jennie ด้านหลังคือดีมาก ว้าว สวยมาก เฮ้ย แสงสีเสียง ว้าว สวยมาก โอ้ my god ทุกคนคือแสงสีเสียงคือแบบเหมือนกับยามราตรียามกลางคืนอะไรประมาณนี้ ก็คือ แนวเพลงจะออกมาแบบเพลงเศร้าไหมอ่ะ แบบผู้หญิงท่ามกลางความเศร้าในยามค่ำคืนอะไรประมาณนี้อืม ด้านหลังคือดีมาก เหมือนมีเรื่องอะไรให้คิดมาก สวยมาก สวยมากแม่ คลาสสิกมาก สวยอ่ะ นี่ไงเหมือนกับมีอะไรบางอย่างอ่ะ คืออยากให้เพลงออกมาแนวของ ยี่สิบเอ็ด มาก ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อยากให้ BLACKPINK ออกมาแนวแบบเท่ๆ คูลๆ อย่างเพลง อ่า Go Away อะไรประมาณนี้ Agree อะไรแบบนี้ของ ยี่สิบเอ็ด นะ คือดีมากอะทุกคน อยากให้ออกมาแนวนั้นนะ เป็นเพลงแบบแอบเศร้านะ แต่มันก็ดี พี่ JISOO นะครับอันนี้ พี่โอ้ยโอ้ยมันเหมือนอะไรบางอย่างอยากรู้ว่าคือเพลงอะไรอ่ะ สวยมาก โอ้ พี่สวยมาก โอ้ my god เชเชเชชาลังกามาก โอ้ my god สวยมาก เดี๋ยวกลับไปดู พี่ JISOO สวยมากอะ เหมือนอกหัก สวยมาก โอ้ my god โอ้ my god สวยมาก สวยมาก stop ไม่เคยทัน สวยมาก โอ้ my god visual ของวงอะไรงี้ สวยมาก ตื่นเต้นอะรอไม่ไหวแล้ว Rosé โอ้โอ้มีความเศร้าแบบเหมือน เอ็ม วี เพลง Kill This Love สวยมาก Rosé กลับไปนิดนึง Rosé สวยมากโอ้เฮ้ยสวยมาก สวยมาก โอ้ my god damage รุนแรงมาก Rosé โอ้ยสายตาแบบเศร้ามากอะเหมือน เพลงเศร้าแน่นอนอะทุกคน ว้าว LISA ของเรา คูเท่ รู้ไหม เห็นโปสเตอร์ของ LISA ใส่ชุดนี้อะนึกถึงเพลง Agree ของ ทเวนตี้วัน มากอะแบบ I think I'm a lady and nobody wants to love me just like bird I wanna be there I wanna be there I wanna understand คือชอบเพลงนี้มากอะทุกคนแล้วก็ go away go go away เอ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  go away เอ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 อยากให้เป็นแนวแนวนี้อะทุกคนปังมากบอกเลยปังสุดๆ โอ้เฮ้ยสวยมาก ชุดดีมาก ชุดดีมาก สวยมาก เซ็กซี่มาก โอ้ย ทุกคนดีมาก ดีมาก โอ้ย สวยมากเมื่อกี้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย ผมสวยมาก ตาสวยมาก อุ้ย มีห่วงด้วย ห่วงที่จมูก เฮ้ย คือแต่ละวิคคือแบบ perfect หมดเลยอะ ดูต่างหู โอ้ my god ชุดแบบ โคตรเท่อะ LISA คือเท่มาก เท่แบบ เท่สุดๆอะ ผมสีชมพูขาว ชมพูตัดดำ โอ้ my god วันที่สองนะครับ เอ่อ เพลงใหม่ก็จะปล่อยนะครับ แล้วก็ เป็น The Album เป็นอัลบั้มแรกของ BLACKPINK ปล่อยพร้อมกับเพลงใหม่ด้วยนะครับ ก็คือรอติดตามกันได้นะครับ เป็น เวลา สิบเอ็ดโมงเวลาไทยนะครับ แล้ว BLACKPINK ก็จะมา live stream ใน V Live ประมาณ แปดโมงเช้าของวันที่สองเหมือนกันนะครับ อย่าลืมติดตามสาวๆกันด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า คอนเซปต์ของ teaser วิดีโอเนี่ยออกมาแล้วมันจะตรงกับอัลบั้มหรือว่าตรงกับเพลงหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละเพลงที่ออกมาก็คือไม่ค่อยจะตรงกับ เพลงสักเท่าไหร่ที่ วาย จี ปล่อย teaser โปสเตอร์วิดีโออะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยจะตรงกับ เอ็ม วี มากสักเท่าไหร่นะทุกคน ก็คือ ใน เอ็ม วี อ่ะมันจะปังมาก ก็คือรอตอนนี้รอ teaser วิดีโอ สาวๆ รอไม่ไหวแล้วไม่รู้ว่าจะปล่อยวันไหน แต่วันที่สองนี้อย่าลืมนะครับ อย่าลืมปั่นวิว รอ support สาวๆกันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย